ตอนนี้ก็เดินทางมาพิษณุโลกอีกแล้วครับท่าน วันนี้ก็จะมากินขาหมูกาแลนะครับ ก็เป็นขาหมูทางภาคเหนือ ก็งงๆอยู่นะครับ ขาหมูกาแล นี่คืออะไรเนี่ยนี่คือกาแลเหรอ มี มียันด้วย มีคาถาด้วย ทีมงานก็พร้อมแล้วนะครับไปครับมา นี่หมูกรอบ นี่เราก็เลาะหากินหมูกรอบนะครับ โอ้โห หนังฟูมากเลยเดี๋ยวเจอกันแน่หมูกรอบ นี่ครับข้าวขาหมูนะหมดไปแล้วนะครับตรงนี้ไม่มีขาหมูแล้วนะครับ
ยังค่ะ
ใช่ป่ะหมดแล้วใช่ไหม ยังเหรอ
ยังไม่หมดค่ะยังไม่หมดค่ะยังมีอยู่
ยังไม่หมดเอาขาหมูไปแอบอยู่ไหนอะปะโท นี่นะครับก็มีหมูแดงด้วยมีหมูกรอบด้วยนี่แล้วก็มีขาหมูโอ้ยแอบอยู่ในหม้อปะโท
กะเพราขาหมูค่ะ
มากี่วันครับ ประมาณที่มันห้าวันครับ
ไปแล้วค่ะ แม่ข้าวขาหมู ไม่ยังยังพี่ข้าวซอยขาหมูยังค่ะ ขาหมูหมูกรอบข้าวหมูกรอบหนึ่งกะเพราหนึ่งจ้ะ กลับได้แล้วค่ะ
โอ้หมูกรอบนี่ มีเยอะนะครับ มีเยอะเมื่อกี้ก็มีโชว์อยู่ตอนนี้ก็ยังมีแอบอยู่นี้อีกนะครับนี่เราก็มาบุกในครัวเขาเลยนะครับ อันนี้ทำอะไรครับ
แหนมคั่วไข่ค่ะ
แหนมคั่วไข่นะครับ แหนมเลยแหนมแหนมเหนือเลยป่ะเนี่ย
แหนมทำเองค่ะ
แหนมทำเองนี่นะ
ไม่ใส่ดินประสิวค่ะ
ไม่ใส่ดินประสิวนะครับ แต่ว่าใส่ดินดินปืน ใช่ป่ะไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่อ๋อนี่ครับกำลังคั่วไข่อยู่
ไม่ใส่
ต้องไฟแรงๆอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่อันนี้จะทอดไข่ให้ให้กรอบก่อน
อ๋อต้องไข่ให้กรอบ
ใช่แล้วก็ทีนี้เอาน้ำมันออกให้หมด
เอาน้ำมันออกแล้วก็จะทำการคั่ว
ใช่ค่ะมันจะได้แห้งๆไม่ไม่มีน้ำมันค่ะ
อ๋อนี่นะครับ
อันนี้คือเคล็ดลับ
นี่นะครับไม่เคยรู้จักอันนี้มันเป็นแบบว่าอาหารเหนืออยู่แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
เหรอ โอ้โหอย่างนี้เราต้องมีแฟนเป็นคนเหนือแหละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเอา อย่าเอากล้องไปใกล้กระทะนั่นเดี๋ยวโอ้โห ร้อนนะบ้านนี้เขาไฟแรงนะ
เพราะว่าถ้าคั่วอย่างเงี้ยมันหอมกระทะแล้วก็
อืม อ๋อ
น้ำมันไม่เยิ้มด้วยค่ะ
มันไม่เยิ้มแล้วคั่วไข่
ใช่
จะมีการปรุงรสอีกหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ค่ะเพราะว่า
ฮะ อ๋อเพราะแหนมมีรสชาติอยู่แล้วเออเขาเรียกเค็มอยู่ในแหนมแล้ว
ใช่ ใช่ค่ะพี่
อืมอันนี้ก็เสร็จแล้วเหรอ
เรียบร้อยค่ะ
เออ
ไวไหมคะ
เมนูนี้เออแปลกอะเดี๋ยวไปทำ รีวิวบ้างดีกว่า เดี๋ยวเอาแหนมมาเดี๋ยวผมมารีวิวที่บ้าน
ได้ค่ะ
เนี่ยแล้วก็จิ้มแหนมเข้าไปเลย
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยแค่นี้ใช
ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มอ๋อนี่นะครับแหนมคั่วไข่
่
ร้านนี้ก็ว่าไม่ใหญ่ไม่โตนะครับแต่พนักงานห้าคนนะครับก็แออัดกันอยู่ในเนี้ยใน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 ห้องครัวนี่แหละไม่รู้จะไม่ทำไมไม่สร้างมันใหญ่อย่างนี้หน่อยเนี่ยทำไมทำไมทำไมแค่นี้เองเหรอ
ขอบคุณดีครับ
อบอุ่นแล้วโอ้โห เนี่ยดูดิพนักงานแออัดมากเลยแล้วหนุ่มก็เขามาวุ่นวายอะไรเขาหนาเนี่ยไม่รู้เลยโอ้โห
แม่ครัวก็ไม่เหนื่อยด้วยค่ะเพราะว่าการก้าวอ่ะก้าวก้าวหนึ่งก็ถึงจุดไงใช
อ๋อหมุนเลยหมุนหมุนปุ๊บเจอ่นู่นเจอนี่เลยอันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ใช่ครับ อ่าเฉาก๊วยนมสดครับ
เฉาก๊วยนมสด
ใช่ครับ
อืมนี่นะครับโหน่ากินเว้ย ทำไมทำไมทำไมต้องเป็นขาหมูกาแลด้วยอ่ะ
ทำไมต้องเป็นขาหมูกาแล
เพราะว่าเอาสูตรของอามาค่ะ อันนี้กะเพราเนื้อน่องลายนะคะ
อ๋อ เฮ้ยดูความเนื้อต้องร้าย
ใช่ครับ
โอ้โหนี่
ไม่เหนียวนะคะสูตรก่อน
อันนี้คืออะไรน้ำซอสเหรอ
ซอสกะเพราเราทำเองครับแม่ครัวทำเองครับ
ซอสกะเพราเราทำเองไม่ขาย ขาหมูกาแลก็คือสูตรของคุณอา
ใช่ครับ
อาจากที่ภาคเหนือ
ใช่ครับ
จังหวัดอะไรครับ
อาอยู่จังหวัดเชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่
อำเภอหางดง
หางดง
ใช่ครับ
เป็นสูตรสูตรขาหมูเขาที่นู่น
ใช่ครับสูตรขาหมูของอาที่เชียงใหม่เลยครับ
อ๋อที่เชียงใหม่เอามาขายที่พิษณุโลก
ที่ใช่ครับ
และและและเลยก็มีอาหารภาคเหนือบ้างนิดหน่อย
โลกเรา ใช่ครับเพราะว่าแฟนกับแม่ยายเป็นคนลำพูนเหนือแท้ๆเลยครับใช่ครับ
เหรอ อ๋อแล้วนี่คนคนอะไรอ่ะ
ผมคนพิโลกครับ
อ๋อคนพิษณุโลกอ๋อไปจ้าบเข้ามาจาก
ใช่ครับ
ลำพูนเหรอ
ใช่ครับ
อันนี้กะเพราเนื้อน่องลายนะคะ
ก็จะมีขาหมูกาแลแล้วก็มีพวกข้าวซอย
ครับ ใช่ครับ
อ่าที่อาหารภาคกลางทั่วไปก็คือพวกข้าวหมูแดงหมูกรอบแล้วก็จะมีกระพงกะเพราอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแต่ที่เด่นๆเลยของที่ร้านก็คือ
ขอข้าวกะเพรา
ข้าวซอย
ข้าวซอยกับข้าวขาหมูครับ
ข้าวขาหมู
ใช่ครับ
ขาหมูนี่ก็มีเอาไปผัดกะเพราด้วย
ใช่ครับผัดกะเพราด้วยครับ
โอ้โหนี่นะครับก็ร้านเล็กๆนะครับแต่ว่า คนแน่นเลย
ใช่ครับแน่นทุกวันเลยครับ
อ่ะทำไมทำไมไม่ขยายร้านอ่ะ
ตอนแรก
อันนี้ขยายแล้วนะคะ
ขยายแล้วนะครับ
ตอนแรกมีแค่
เหรอ ตอนแรกมีแค่สองโต๊ะ
ไม่
ตอนนี้ขยายอยู่ห้าโต๊ะ
ตอนแรกมีมีมีเจ็ดโต๊ะแล้วก็ตอนนี้ขยายเป็นสิบห้าโต๊ะแล้วครับอีกเท่าตัวหนึ่ง
อ๋ อ อืม อันนี้อันนี้คือชั่งเลยเหรอ
ช่างเลยครับ
อ๋อนี่นะครับมาตรฐานนะครับมาตรฐานการการนะครับก็คือต้องชั่งชั่งกิโล
มาตรฐานครับ ใช่ครับ
อืมน้ำซอสก็กะกะเอาโป๊ะโป๊ะโป๊ะเอานะครับเป็นไงอร่อยแน่นอนอ่า นี่นะครับมากันตอนเที่ยงนะครับว่าลูกค้าเต็มเลยนะครับ เต็มร้านเลยเต็มร้านเลยผมไม่มีโต๊ะนั่งเลยเนี่ยโอ้โหรออยู่เนี่ย น้ำดื่มฟรีบริการตัวเอง ข้าวขาหมูก็มาแล้วนะครับเอาพี่ก็จัดเลยนี่นะครับน้ำราดนี่เขาว่ามาแยกมานะครับอยู่ที่เราจะราดมากราดน้อยนะครับปามี่ก็ใส่เกลี้ยงเลยใส่หมดเลยตามด้วยน้ำจิ้มนะครับ จิ้มพริกน้ำส้มนะครับก็แบบนี้นะตามสไตล์ของปามี่นะครับก็ใส่ไปแปดช้อน เสร็จแล้วก็เราก็ตักข้าวเข้าปากนะครับต้องเป่าก่อนนะครับพิสูจน์ความร้อนก่อน ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับเอาแต่ครับเพิ่มเพิ่มใส่ต่อครับใส่ต่อ นี่ครับเขาก็ใส่ไข่มาครึ่งฟองนะครับไข่ต้มนะครับปามี่ก็อ๋อนึกว่าจะกินหมดเลยปะโถเอ้ยนี่มีมีผักกาดดองด้วยนะครับผักกาดดองครับผมนี่ ไปครับครับ โอ้เจนนี่ก็สั่งข้าวซอยไก่นะครับโอ้โห ฉีกมาแล้วนะครับฉีกมาแล้วได้มาแล้วโอ้โหเป่ารอเลยครับเป่ารอ นี่อืม น้ำซอสเขาเนี่ยมันน้ำเข้มข้นมากเลยนะครับเมื่อกี้ก็ชิมไปแล้วนะครับ น้ำซุปในน้ำซอสยังไงไม่รู้อืม ข้าวซอยไก่ของปามี่นะครับเอ๊ะไม่ใช่ของนิตาเนี่ยโอ้โหหน้าเหมือนกันพูดผิดพูดถูกมาแล้วเอายังไงยังไงคิดไปถูกคิดไปขึ้นโอ้โห ยังไงยังไง นี่นะครับ เขาก็มีแถมเกี๊ยวกรอบมาให้ด้วยนะครับเนี่ยครับไม่ใช่ว่ามีบะหมี่อย่างเดียวนะครับเฮ้ยบะหมี่กรอบดิไม่ใช่เกี๊ยวกรอบโอ้โหสูตรดังมาก สำหรับผมก็จะเป็นข้าวซอยหมูกรอบนะครับข้าวซอยหมูกรอบนี่ครับเครื่องเคียงของเขาก็จะมี หอมแดงแล้วก็ผักกาดดองนะครับไปหมดเลยเนี่ยแบบนี้ มีมะนาวมาด้วยไม่ใส่อ่าเพราะว่าดูแล้วผักกาดดองครับเปรี้ยวอยู่แล้ว คลุกเคล้าคลุกเคล้า มาเป็นหมูกรอบกันดีกว่า น้ำซอสกลมกล่อม น้ำซอสหรือน้ำซุปปะอืมได้หมดนะอืม กลมกล่อมหมูกรอบก็กรอบ อืม นี่ครับมีบะหมี่กรอบด้วยแล้วก็มีบะหมี่ที่คือ
อ๋อเหลือข้าวซอยหมูกับข้าวซอยไก่ใช่ไหม กรอบแดงแม่
อ่ามิ้มใส่ใส่ชุดเนื้อหรือยัง
ก็จะมีหมูกรอบน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับนี่นะครับก็อย่างนี้เลย อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือ โอเคเลยจัดจ้าน หมูกรอบก็อาจจะมีความเลี่ยนนะครับ ก็ดีนะต้องกินแบบนี้นะครับเพราะถ้าเกิดกินน้ำจิ้มหวานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ จืดๆชืดๆไปนะครับมันต้องแบบนี้เนี่ยอืมดู อืม ก็จะมีชุดหมูกรอบนะครับ ก็ จะหมดแล้ว ก็จะสั่งมาเป็นชุดเนื้อน่องลายนะครับ น้ำจิ้มซีฟู้ด เนื้อน่องลายก็อย่างนี้เลยนะครับ อือหือ มา จิ้มซีฟู้ดแซ่บๆความนี้เป็นไงครับ ต่อไหม ไม่ต่อยอมปั๊บ อืม นุ่มนวล อืม นุ่มนวลอะไรในปาก ก็อิ่มไปแล้วนะครับหมดโต๊ะแล้ว เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อครับเราจะไปถล่มร้านไหนต่อนะครับ ก็รอติดตามชมแล้วกัน